วันนี้นะครับ จะลองปลูกมะม่วง มะม่วงอะไรไม่รู้คุณอามาให้ลูกกลมๆใหญ่ๆ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน เห็นลูกมันแปลกดีนะครับ พอดีมีคนเคยบอกว่าเวลาปลูกมะม่วงเนี่ย ก็กินจนเสร็จแล้ว เอาไปล้างนะครับ แล้วก็เอาไปตากแดดหนึ่งแดดให้แห้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็งงเหมือนกัน ผมนึกว่าให้ปักลงไปในดินเลย หรือฝังไปในดินเลย เขาบอกว่าให้เอาเปลือกหุ้มเมล็ดออก ผมก็จะลองดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเนาะ แป๊บหนึ่ง คุณครูก็จะ นี่เดี๋ยวโทรศัพท์วางก่อน วางบนม้าหินนะครับ ไม่มีตัวจับนี่ คุณครูก็เลาะตรงขอบด้านข้างออก แล้วก็บอกให้เอาเปลือกหุ้มเมล็ดออก นี่เปลือกหุ้มเมล็ดนะครับ แล้วก็เอาเมล็ดข้างในนี้ออก จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็จะลองทำอย่างนี้ก็ว่า นะครับ นี่เปลือกหุ้มเมล็ดนะเด็กๆ นี่ มีเมล็ดที่อยู่ข้างในนะครับ แล้วเขาบอกให้เอาไปฝัง อุ้ย กูทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเอาลงถังขยะนะครับ นี่คือเมล็ดข้างใน <laughs> กูเฉือนไปโดนหน่อยนึงนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง แล้วเขาบอกให้ไปฝังในดินลักษณะนี้นะครับ นี่หน้านี้ดูนะครับ นี่คือคลิปที่ครูทดลองนะ นี่คุณครูฟ้าเขามีดินอยู่ โอ้ นะครับ ดินปลูกต้นไม้ของครูฟ้าเขา ก็เลยเอามาลองเพาะในนี้ก่อนนะครับ เนาะ ครูก็จะฝังลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คลิปนี้เป็นทดลองนะ ครูทดลองนะครับ ว่าจะขึ้นอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะ ปลูกมะม่วงด้วยเมล็ดนะครับ ครูจะลองดูนะ แล้วเรามาดูกันว่ามันจะขึ้นไหม เอาเปลือกหุ้มเมล็ดออก แล้วก็ฝังลงไปนะครับ นี่มะม่วงนะครับ มะม่วงอะไรไม่รู้ ลูกกลมๆใหญ่ๆนะครับ อร่อยดีนะ โอเค คลิปนี้ขอจบตรงนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพอมันขึ้นแล้วเรามาดูกันใหม่